จีนเดินหน้าโมเดลใหม่นะครับบอกว่าจะขยายทั้งเศรษฐกิจ แต่ก็จะกระจายรายได้แล้วก็ป้องกันการผูกขาดเนี่ยไปพร้อมกันถ้าท่านติดตามข่าวนะครับจะพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มออกมาตรการในการควบคุมกิจการยักษ์ใหญ่ นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่เพราะว่าหวั่นว่าทุนนิยมสุดโต่งเนี่ยจะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับทางการจีนเนี่ยได้สั่งปรับบริษัทยักษ์ใหญ่สองอันก็คือ Tencent กับ Alibaba นะครับ อย่าง Alibaba เนี่ยของแจ็คหม่าเนี่ยนอกจากก่อนที่จะโดนปรับนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของการเอาหุ้น Ant Group นะครับเข้าตลาดหุ้นแล้วก็ระดมทุนนะครับมีทุนต่างชาติมาซื้ออะไรต่างๆภายหลังเนี่ยรัฐบาลจีนก็เบรกไม่ให้แบบ Ant Group เนี่ยดำเนินการเข้าตลาดหุ้นแบบที่ทาง Alibaba เนี่ยทางแจ็คหม่าเนี่ยต้องการนะครับ ส่วนการปรับ Tencent กับ Alibaba เนี่ยเขาปรับเป็นเงินจำนวน ห้าแสน หยวนนะครับหรือประมาณ สองจุดสาม ล้านบาทซึ่งสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเงินเล็กน้อยมากแต่ว่า ข้อหาในการสั่งปรับเนี่ยก็เพราะว่าทางอย่าง Tencent นะครับได้ใช้บริษัท China Literature ซื้อกิจการสื่อและบันเทิง New Classic Media โดยไม่รับอนุญาตจากทางการ ในขณะที่ Alibaba เองเนี่ยก็ถูกปรับเท่ากันเหมือนกันครับเพราะว่าเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นใน Intime Retail บริษัทเครือห้างสรรพสินค้าโดยไม่แจ้งทางการทราบเพราะว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยจีนมองว่าเริ่มมีสัดส่วนในการครอบครองตลาดใหญ่เกินไปสูงถึงประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมดนั่นหมายความว่าสองบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยจะมีอำนาจเหนือกว่าบริษัทอื่นทำให้การแข่งขันไม่เกิดขณะเดียวกันทุนจำนวนมหาศาลเนี่ยทำให้มีการมีอำนาจในการต่อรองกับรัฐเกิดกลายเป็นเหมือนกับ รัฐซ้อนรัฐนะครับเกิดกลายเป็น Deep State ที่มีทุนมหาศาลดังนั้นเนี่ยกรณีนี้จำเป็นที่จะต้อง รักษาความสมดุลระหว่างอำนาจของรัฐกับเอกชนขณะเดียวกันก็ต้องกระจายรายได้ระหว่างบริษัทเอกชนกับเอกชนไปด้วย โดยทางการจีนนะครับระบุว่าไอ้ค่าปรับเนี่ยน้อยมาก นะครับจำนวนไม่มากแต่มันเป็นการส่งสัญญาณ ว่า จีนเอาจริงกับการต่อต้านการผูกขาดทางการค้านะครับแล้วก็บอกเลยว่าบริษัทเอกชนนะครับยิ่งทำกำไรสูงยิ่งต้องคืนให้กับสังคมเยอะ นอกจากเรื่องของบริษัทเทคแล้วเนี่ยจีนยังเริ่มออกกฎหมายนะครับควบคุมธุรกิจติวเตอร์ ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลเลยนะครับในตลาดจีนเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้เด็กเนี่ยทุ่มเวลาไปกับการเรียนวิชาการมากเกินไปเช่นกรณีว่าห้ามเรียนวิชาที่ซ้ำซ้อนกับที่สอนในโรงเรียนหรือห้ามเรียนวิชาแบบคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยในวันหยุดแต่ให้เรียนศิลปะและดนตรีได้เพื่อให้เด็กต่างๆเนี่ยหรือสถาบันติวเตอร์เนี่ยไปสอนอย่างอื่นนอกจากวิชาการที่ทำให้เด็กเครียด นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการป้องกันเนี่ยเพื่อไม่ให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยบังคับให้เด็กเนี่ยเรียนจนแบบหัวสี่เหลี่ยมหรือว่ามีความเครียดจนเกินไปจนเกิดปัญหาสังคมตามมา ขณะที่ด้าน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยจีนก็เริ่มออกกฎนะครับเพื่อที่จะทำให้บริษัทอสังหาเนี่ยไม่สามารถจะเก็งกำไรได้แบบเดิมนะครับป้องกันออกกฎคุมเข้มในเรื่องของการระดมทุนนะครับโดยที่เจ้าหน้าที่นะครับฮั่นหวนเซี่ยวนะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสประจำคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจแห่งพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยออกแถลงการเลยนะครับว่า จีนนะครับจะทำการ ทั้งขยายเศรษฐกิจและกระจายผลประโยชน์ให้กับสังคมไปพร้อมกัน แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าบ้านเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะอยู่อาศัยไม่ได้มีไว้เพื่อเก็งกำไร ด้านหนึ่งนะครับก็มีคนวิจารณ์ครับว่าการที่รัฐบาลจีนเข้ามาควบคุมเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่า แต่อีกด้านหนึ่งก็มีคนที่เห็นด้วยว่าถ้าหากปล่อยเสรีจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเหลื่อมล้ำนะครับแบบที่เราเห็นในโลกทุนนิยมเสรีการแข่งขันที่บ้าคลั่งต่างๆเนี่ยจะทำลายคุณภาพชีวิตประชากรแล้วก็ทำลายการแข่งขันของธุรกิจในประเทศ สุดท้ายนะครับเราต้องมารอดูกันว่าผลของการที่จีนเนี่ยเอานโยบายอะไรเนี่ยมาใช้เนี่ยมันจะออกไปในทิศทางไหนเอามาใช้แล้วไม่สำเร็จก็อาจจะส่งผลต่อความนิยมหรือความเชื่อถือที่ประชาชนจีนเนี่ยมีต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่ขณะเดียวกันถ้าสำเร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นโมเดลนะครับจะกลายเป็นโมเดลใหม่ที่มีการผสมผสานระหว่างระบบทุนนิยมแล้วก็สังคมนิยม แล้วมันจะกลายเป็นโมเดลให้กับอีกหลายประเทศต่างๆทั่วโลกที่ต้องศึกษาและเลียนแบบเอาไว้ครับฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ